เคยสงสัยไหมว่า ต้นไม้หายใจได้อย่างไร เราหายใจเอา oxygen เข้าไป แล้วปล่อย carbon dioxide ออกมา แต่ต้นไม้ล่ะ ลองนึกภาพใบไม้เล็กๆ เหล่านั้น แต่ละใบคือโรงงานผลิตอาหารขนาดจิ๋ว ภายในใบมีสิ่งที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์ เจ้าคลอโรพลาสต์นี่แหละ คือตัวเอกของเรา คลอโรพลาสต์มีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์ทำหน้าที่เหมือนตัวรับแสงอาทิตย์ มันดูดพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ ทีนี้มาดูเรื่องการหายใจ ต้นไม้ไม่ได้หายใจเหมือนเราเป๊ะๆ แต่มีกระบวนการที่คล้ายกันมาก ต้นไม้ดูด carbon dioxide เข้าไปทางรูเล็กๆ ที่เรียกว่าปากใบ ซึ่งอยู่ใต้ใบ แล้ว oxygen ล่ะ เพื่อนคนหนึ่งอาจถาม oxygen ที่ต้นไม้สร้างขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์แสง ส่วนหนึ่งถูกใช้ในการหายใจของตัวมันเอง และส่วนที่เหลือก็ปล่อยออกมาสู่บรรยากาศให้เราได้หายใจกัน กระบวนการนี้เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง ต้นไม้ใช้แสงอาทิตย์ น้ำ และ carbon dioxide เปลี่ยนเป็นน้ำตาล ซึ่งเป็นอาหารของต้นไม้ และปล่อย oxygen ออกมา ดังนั้นต้นไม้จึงไม่ได้หายใจเหมือนเราเป๊ะๆ แต่มีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านั้น คือทั้งสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหาร และหายใจเพื่อดำรงชีวิต ทั้งสองกระบวนการนี้ช่วยให้ต้นไม้เติบโต และสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้เรา